สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ อี พี หกร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ประจำเย็นวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้น้องมี ยี่สิบ รายการค่ะพี่ๆค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทนะคะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาทจ้ะ ถ้ารับ สององค์ สามร้อย บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปกับพี่ๆขาฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ หนึ่งวันน้องมาสองรอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ จ้ะ วันนี้รายการที่หนึ่งของเย็นวันอังคารนะคะ เป็นหลวงพ่อมุมจ้ะ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอเหนือนะคะ ปีหนึ่งเจ็ดค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะ รายการที่สองหลวงพ่อสุดค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อแบบนี้เลยจ้ะ ปีหนึ่งห้าค่ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ สมเด็จเกตชัยโยจ้ะ รายการที่สามค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่หลวงพ่อพานค่ะ เป็นเสมาหลวงพ่อพานวัดเฉลิมราชนะคะ กุยบุรีจ้ะ ปีสามแปดค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังเป็นตะกรุดคู่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ห้าจ้ะ รายการที่ห้าพระผงสุพรรณค่ะพี่ๆค่ะ พระผงสุพรรณรายการที่ห้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกจ้ะ รายการที่หกเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา สมเด็จเก่ารายการที่หกนะคะ เนื้อออกสีขาวงักนะคะ ขาวเหมือนขาวงาช้างจ้ะ รายการที่หกค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดเป็นพระปิดตาพังพระการจ้ะ พระปิดตาพังพระการมาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสนะคะ พร้อมใช้งานค่ะพี่ขา รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่แปดจ้ะ รายการที่แปดเป็นแหวนเนื้อทองเหลืองหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ลงยานะคะพี่ๆขาแหวนเนื้อทองเหลืองลงยาหลวงปู่ดู่วัดสแกจ้ะ รายการที่แปดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้ารูปหล่อหลวงปู่ทวดจ้ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดฐานบัวนะคะ รายการที่เก้าค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบนะคะ <coughs> รายการที่สิบเป็นพระขุนแผนค่ะพี่ๆขา พระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ด้านหลังมีฝังตะกรุดสองดอกค่ะพี่ๆขา พระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองจ้ะ รายการที่สิบนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พรายจ้ะ ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ สิบสองหลวงปู่สวงจ้ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะ รายการที่สิบสองจ้ะเทวดาเล่นดินยิ้มรับทรัพย์นะคะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนาจ้ะ ศรีสะเกษค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่สิบสามนะคะ สิบสาม เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อวัดหัวนานะคะ หลวงพ่อแก้ววัดหัวนารุ่นแรกจ้ะรุ่นหนึ่งค่ะพี่ๆขาปีศูนย์เจ็ดค่ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะคะ หลวงพ่อวัดหัวนารายการที่สิบสามจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่ๆขา รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าจ้ะ สิบห้าเป็นเหรียญหนึ่งบาทเสด็จพ่อรอห้านะคะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะพี่ๆขารอสอหนึ่งสองเจ็ดนะคะ เหรียญหนึ่งบาทเสด็จพ่อรอห้าจ้ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกเป็นลิงหล่อค่ะ ลิงหล่อโบราณค่ะพี่ๆค่ะ แต่น้องสุภาไม่ทราบที่นะคะ ลิงหล่อโบราณจ้ะ รายการที่สิบหกค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ดเป็นสมเด็จรัศมีจ้ะ มีไข่ปลาข้างเม็ดนะคะ ออกวัดหนองอีดุกค่ะพี่ๆขาสมเด็จรัศมีมีไข่ปลาข้างเม็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดจะต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สิบแปดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมจากวัดหนองโพนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมจากรายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆขาสองร้อยบาทจ้าสองร้อยบาททุกรายการเลยนะคะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะพี่ๆขา รูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รายการที่สิบแปดนะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าจ้ะสิบเก้าเป็นพระปิดตาจักจั่นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่สิบเก้าจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะรายการสุดท้ายของเย็นวันอังคารนะคะเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา สมเด็จเก่ามาพร้อมเลี่ยมสวยๆพร้อมใช้งานนะคะ รายการที่ยี่สิบจะรายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะพี่ๆขาสองร้อยบาทจ้ะสองร้อยบาททุกรายการเลยนะคะพี่ขาถ้ารับสองรายการสามร้อยบาทจ้ะ แล้วจัดส่งฟรีนะคะ จ้ะ โอเคค่ะพี่ๆขาวันนี้ก็ครบแล้วนะคะทั้งยี่สิบรายการจ้ะพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สามนะคะ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ